ถ่ายแล้วบอก ถ่ายแล้ว ค่ะวันนี้เราจะมาพาไปดูส่วนสุดท้ายของงานในวันนี้นะคะ ก็คือการแข่งขันการ์ดเกมค่ะ เชิญตามมาได้เลยค่ะ จะพาไปรับชมนะคะ
จริง
ส่วนก่อนจะเกมก็จะเจอกับขนมปังโกเบตนะคะ
จริง
อันนี้มีแจกฟรีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าจะเดินผ่านบูธเขาก็จะเขาก็จะให้
เออ จากกับเอเนสบาย
คือมันโค้งได้ก็จริงนะแต่ว่ามีเลนนี่แหละจังหวะ
<laughs> เขาก็
damage โค้งทำให้ทำให้ปล่อยไหล
ไม่คือสงสารพี่เขาพี่เขาทำงานเยอะแล้วไง
โอ้ยเอจะเหลือเป็นเตอร์ครับที่เข้ามาเติมให้ได้จากเตนี่
หกนาที
ก็คือเขาทำงานเยอะแล้วเขาแจกเยอะแล้วคือมาถ่ายหลายโซนแล้วไง
ตรงนี้น่าจะเสียอะไรครับตรงกลางต้องลุ้นว่าจะเสียหรือเปล่าครับโดยที่ลูกเสียครับแต่ว่าด้านล่างนี่รอดแน่นอน
ก่อนจะเข้างานการ์ดเกมนะคะก็จะเป็นส่วนของโซนแจกของ
ไปนะครับป้อมที่ห้าด้านซ้ายมือเป็นป้อมที่หกนะ
ขออนุญาตนะ
ยาวเลยครับไล่ต่อเลยครับไม่เป็นเดียวไม่ครับ
อันนี้นะคะก็จะเป็นภายในงานการ์ดเกมนะคะ
ค่อยๆล็อกพื้นที่ไปเรื่อยๆครับโอ้โห
ซึ่งอันนี้จะเป็นหน้าทางเข้าก็จะเป็นรูปตัวการ์ตูน
เออมันกดดันมาโอ้โหแล้วเข้าสองเวฟพร้อมกัน
ตัวละครของ
นั่นแหละ
ตามก็เลยครับบนที่ครับเรียบร้อยไหมพี่แมนเฮ้ย
การ์ด อ่าอาญานะคะ จากอะไรการ์ดเกมเลย
ดาเมจขาดเดียวครับ
จากอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ
ถึงถึงเท่านั้นครับสำหรับ
จากอะไรสักอย่างว่าสั้น
ครับ
เออเป็นการทำงานเมนต่างมาหาสามกันเลยนะ
ค่ะจะพาไปดูบรรยากาศภายในงานนะคะ ขอเป็นส่วนสุดท้ายของงานค่ะ
เนี่ยดาเมจก็ทำรถที่
ว่าเขามีการแข่งขันกันยังไงนะคะ
ผมเอาว่า
ฮะ
เอาละนะตัว
แล้ว
ก็
เอง
ด้วย
ให้ดูก่อนก็ได้
นะไม่ทำให้อย่างนี้นะ ผมว่าที่ก็เป็นขาดอยู่
เฮเลมาชัดเจนเลยครับว่า
ไม่ตาย
เออให้ดูก่อน
เป็นเยอะมาก
ตาเขาก็แตกครับอีกแล้ว
เอา
เออ
เรียบร้อย
อันนี้เราพามาดูคร่าวๆนะคะ
ตายไหม
ก่อนอื่นเราจะพาไปสัมภาษณ์เจ้าของงานก่อนนะคะ
ใครที่เข้าไปในจังหวะ จากของจากตรงที่
เออเจ้าของร้านก่อนนะคะ
ไว้ครับ
แล้วที่
ตามมาค่ะ
ยิงมาครับนี่ตัวใหญ่อะนี่เอง
โอ้โห ห้าต่อศูนย์นะเขาก็เจ็ดต่อศูนย์ คือแบบ
ข้างหน้างานนะคะก็จะเป็นการขายการ์ดเกม
เลี้ยงตัวเองนี่ครับรู้เข้าไปคือไม่ไม่ครับเนี่ยไม่เยอะ
เนาะ เพราะการ์ดเกมซึ่งมันจะมีแล้วแต่ราคาแล้วแต่ความหายาก บางการก็คือจะราคาแพงราคาสูงแล้วแต่ความหายาก
สามารถให้ได้จริงนะแต่ว่า สลิมเองมันมีค่าต่อเป็นชั่นนะที่ถ้าเกิดเปิดใช้แล้วจะตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด
ใช่
เนี่ยเขาบอกใส่อ่าตัวเซนี่เลือดมันเยอะอยู่แล้วครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ถึงตอบน้อยนะครับถ้าเกิดไอ้เนี่ยมันมี มีผมตีสปายเลยตีหน้ารู้หลังด้วยแล้วสลิมเนี่ย
แต่มันร้อยนะ
ซึ่งในบูธหน้าร้านก็จะมีการ์ดเกมราคาต่างๆซึ่งราคาแตกต่างกันไปนะคะมีถึงราคาหลักร้อยจนถึงหลักพัน
แล้วก็นี้จะเข้าสู่นาทีที่แปดนะครับ
นาทีแปดนะนาทีสำคัญเหมือนกันนะเพราะว่าตัวของ
นะคะ
Dark Slayer ครับจากอีโวเป็น Infinite Slayer นะต่อตัวต้องก็เช่นเดียวกันก็จะเป็นทางด้านของแอดดาคอนครับ
มันจะมีทั้งแบบเป็นแพ็คแล้วก็แบบเป็นใบแยก
ก็แล้วก็ตรงนี้เป็นการที่เคซีเนี่ยพยายามแบบแบบเรียกว่านักเลยไม่ให้ทางฝั่งของ
แยกส่วนกันขายนะ เช่นอย่างนี้ก็คือแบบเป็นใบแล้วก็ไปลุ้นเอา
เค ซี พอยังตั้งตัวได้ครับ
อันนี้เขาเรียกกลยุทธ์สโนว์
อันนี้คือชื่อเหรอ
ครับ
นะครับก็คือการที่จะโถมใส่ศัตรูเข้าไปเรื่อยๆนะครับเพื่อไม่ให้ศัตรูได้แบบ
อันนี้มัน เป็นการ์ดเกมของโปเกมอนสกาเลต อี เอ็กอันนี้ก็ไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับการ์ดเกมอะต้องไป
มีโอกาสนะครับในการตีเลยครับ
เราเรียกว่าสะสมความได้เปรียบ
สัมภาษณ์
อ่าได้นะแต่ว่าแต่ว่ามันก็
นะ เป็นตัวบอล
<laughs>
เดินจากกลุ่ม ในตัวที่สามารถแข่งเกมได้จากในไปแยก
พี่พี่คะขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ อ่า อันนี้คือพี่ขายการ์ดเกมเกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
ก็ เราก็ไปกินในที่ตัว
ได้ค่ะ
ฮีโร่
เอ่อก็สวัสดีค่ะอันนี้ก็มาจากร้านเลเวลโคราชนะคะก็คือ
ฮีโร่คนเก่งที่เป็น ก็ เรื่องนี้ก็
จะเป็นตัวแทนจำหน่ายการ์ดเกมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยูกิโอแวนการ์ดบัดดี้ไฟนะคะ หรือว่า
การเท้า นะเราก็ต้องดูด้วยว่าถูกความไม่ตายนะฮะแล้วก็เป็นเราด้วยไป
เอ่อจะเป็นการ์ดเกมใหม่อย่างวันพีซก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายเหมือนกัน ก็จะเป็นของบันได
ก็ไม่อะไรเนี่ยผม
ใช่ แล้วก็จะมี sleeve ใส่การ์ดด้วย พวกนี้จะเป็น sleeve ค่ะ เอาไว้ซองเป็นซองใส่การ์ดอืม
คืออยากรู้ว่าราคานี่ขึ้นอยู่กับอะไรคะ
เป็นที่ สามแกเอลสี่ครับ
ราคาก็คือถ้าตัวไหนราคาสูงอะส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าที่มาจากเอ่อที่มาจาก
มันเป็นเจ็ดนะ
เอลสูงครับเห็นแล้วเท่ากับข้างในครับนะครับเวลา
ญี่ปุ่นนะคะ ใช่ ก็คือจะเป็นบริษัทของเขาเลยจากประเทศญี่ปุ่นเลย
เดี๋ยวบอลแล้วเข้ามาครับ
ก็คือหา
ใช่
สอง
เอา
รวม
ว่า
เอาเล่นครับกลาง
รวมถึงรวม
สองว่า
ครับ
ถึงหายากด้วยใช่ไหมคะ
เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ใส่เอาเองไหม
มันจะมีบางใบการ์ดบางใบก็มีราคาสูงอย่างใบละพันใบละหมื่นก็มี
แต่ฉีกเข้ามาแล้วเกมเอาเป็นทีครับ
ใช่ มันจะสุ่มยากหน่อย
แล้วแม็ก
โอกาสออกยากก็ยิ่งราคายิ่งสูงขึ้น
พยายามจะอ้อมไปครับแล้วก็มีสับออกกระสุน
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นส่วนของการแข่งการ์ดเกม
ใช่ ใช่ค่ะวันนี้จะมีแข่งเป็นบัดดี้ไฟวันพีซแล้ว
เราต่อเนื่องไปก็มีรู้จัก
โอ้ไวมากครับเจน่าครับ
ก็ยูกิโอ
แข่งวันเดียวหรือว่าสองวันเลยคะ
คำนวณแบบ
มีสองวันแต่ว่าวันวันเนี้ยจะมีสามรายการ
ตลอดดาวมีเงิน
แต่ว่าพรุ่งเนี้ยจะเป็นของแวนการ์ด
ไปครับ
เป็นการเลยครับไม่รอดนะ
ใช่ วันนี้ไม่มีแวนการ์ดวันนี้จะเป็นของบัดดี้ไฟ
อันนี้เขาเริ่มแข่งตั้งแต่ตอนไหนคะ
เอาเดียวไม่ได้ครับมีตัวแทนตัวที่ใส่ดาว
อันนี้เริ่มแข่งตั้งแต่ช่วงเที่ยงครึ่งแล้วค่ะ
แล้วเปิดตีครับเข้าบอกนะครับ
ใช่ โอเคค่ะ
การไป
ขอบคุณมากค่ะ
ดาเมจแล้วก็เพื่อนไม่พอเลยนะครับไหลซ่าซ่า
โอ
ที่เข้าบ้านไปแล้วจะบอกไปที่โ
้ โหนะไม่ปลอดภัยต่อไป
อ้โหแล้วคือมาเข้าออกไปครับเป็นไปกันตาครับลาเชล
บรรยากาศภายในงานก็เหมือนคนจะเริ่มเงียบแล้วนะคะ เพราะว่าเขาแข่งเริ่มแข่งกันตั้งแต่ช่วงที่เขาแข่ง อาร์ โอ วี
การเกมเกมสองต้องหนึ่งครับตอนจบเกมตรงมันรู้สึกแล้วบอกน้ำเนี่ยดู
เออมันเป็น ภายในงานก็จะมีแข่งสามอย่างก็คือ แข่งคอร์สแข่งอาร์
ปลอดภัยที่สุดเลยครับในเกม
โอ วีแล้วก็แข่งการ์ดเกม
ไม่ปลอดภัยเลยนะครับถ้าอยู่ต่อหน้า
แต่ที่คนที่สนใจหลักก็คือแข่ง อาร์ โอ วี แต่ว่า ซึ่งโซนนี้ก็จะเป็นแข่งการ์ดเกม ก็คือเริ่มช่วงเที่ยงเหมือนกันจังหวะชนกันพอดีค่ะ
เน้นสักนิดนึงในจังหวะการเล่นแต่ละจังหวะนะเพราะว่าทีมเนี่ยจะเติมเกมเร็วแล้วก็สายดีมาก
จังหวะการมองขวาเลยนะในช่วงท้ายต้นเกมนะครับหลายๆเกมก็อาจจะมีเกมมันนำเนี่ยอาจจะ
บรรยากาศภายในเกมก็จะคือเหลือแค่ผู้แข่งขัน ที่แข่งกันก็เหลืออยู่ประมาณเท่านี้ค่ะ
แตกต่างบ้างนะครับด้วยฐานะของเกมแต่ว่าต้นเกมเนี่ยช่วงที่การเป็นไม่ได้หายมากนะแต่เกมว่าเอลจีเนี่ยก็พอกว่าและเก่งกว่านะครับในการเล่น
พี่ฟิวรอเพนไป
เราการเล่นเล่นเล่นก่อนว่าเห็นเหมือนจะตกเอวตัวแล้วลากมันชิวๆไปการเห็นคือเอลจีเนี่ยเขาเริ่มจะถูกไปด้วยแบบหวังเลนข้างหวังเลนข้างแต่ที่เหลือก็มีลูกนะครับ มีลูกก็ไม่กับปริไปแบบลูกเองแล้วก็ทางช่องนะ
โอ้โห สองนาทีเข้าไปก็อะไรนะแล้วก็ถ่ายเท้าเริ่มไปเรื่อยๆ พอที่ผิดเกิดได้ขนาดไหนอ๋อไม่ผิดคือทำได้ดีเหมือนกับบอกมนุษย์เลยนี่ตั้งเวลาไว้แล้ว
ใช่โปรแกรมแบบเล่นตามแผนนะฮะ อ่ะช่วงนี้ไปครับทุกคนครับเดี๋ยวเราทำคนเกมที่สองครับจะพูดเลยครับ
เขายังแข่งไม่ไม่จบไม่รู้ว่าสัมภาษณ์ได้ไหมอ่ะ
รู้มันเสร็จแล้วขอวาง
อ่าลองถามเขาดูก็ได้ น่าจะยัง นี่หรอ พี่คะขออนุญาตนะคะ อันนี้แข่งกันอยู่ไหมคะ หรือว่า อ๋ออันนี้กำลังแข่งกันอยู่ ยังไม่ได้ คือในบรรยากาศจะมีเสียง จะมีเสียงซ้อนของ อาร์ วี อยู่นะคะ เพราะว่า อาร์ วี ก็ยังแข่งไม่จบ เพราะว่ายังต้องหาทีม อ่า ทีมที่จะต้องแข่งต่อไปของพรุ่งนี้อยู่ ส่วนของการ์ดเกมก็ จะแข่งของการ์ดเกมค่ะ แต่ว่าของการ์ดเกมน่าจะยังสัมภาษณ์ไม่ได้เพราะว่า เขากำลังแบบ
เครียดมากเลย
เขากำลังแข่งขันกันอยู่ค่ะ
ขอรู้สึกเครียดพาไม่ได้
อะไรนะ
ขอรู้สึกเครียดไง เรากำลังลบกันอยู่
คือคือจะไปสัมภาษณ์แบบเข้าไปเลยไม่ได้ เพราะว่าตอนเนี้ยเขากำลังตึงเครียดกับการแข่งการ์ดเกมกันอยู่ ไหนใช่เหรอ ใช่เหรอ ไหน น่าจะยังมั้ง ส่วนมากการ์ดเกมเขาจะเล่นกันแบบ เอาจริงเอาจังมากเลยนะคะ เออ ส่วนมากเขาจะเล่นแบบตึงตึงไม่ตึงตึงเครียดมันไม่มีหรอกเขาเล่นเอาแบบเอาจริงเอาจัง เสร็จแล้วก็ไป แยกย้าย เสร็จแล้วก็น่าเก็บของกลับ <laughs> เสร็จแล้วก็น่าจะเก็บของกลับค่ะ เออ ส่วนของงานก็จะมีของวันพรุ่งนี้อีกนะคะการ์ดเกม เราเราลองมาสัมภาษณ์พี่ผู้ชายเสื้อส้มกันนะคะ พี่คะขออนุญาตนะคะ อันนี้พี่ได้แข่งการ์ดเกมไหมคะ
อ๋อวันนี้ไม่ได้แข่ง
แข่งพรุ่งนี้เหรอคะ
ครับผม
ขอสัมภาษณ์ก่อนได้ไหมคะ คือพี่เล่นการ์ดเกมอะช่วยอธิบายหน่อยคะมันเล่นยังไงอะ
อ๋อ ไอ้ถ้าการ์ดเกมตอนนี้มันก็คือการ์ดเกมยูกินะฮะ เอาการ์ดเกมยูกิเนี่ยจะเป็นการ์ดเกมที่ เป็นการต่างฝ่ายต่างจะมีเลือดคนละแปดพันฝ่ายไหนที่เลือดเหลือศูนย์ก่อนจะเป็นฝ่ายแพ้
อ่ะนี่คือแบบ
เกมนี้จะมี
กำลังเกา
จะใช้
เกาอยู่เลย
ไอจะใช้การ์ดที่เรียกเขาว่า monster ในการต่อสู้กัน
โอเคอ่ะยินดีต้อนรับกลับมาอยู่กับเราในรอบ
ทั้งสองฝ่าย
หกสิบสี่ทีมครับก็เป็น
และมีลูกเล่นเพิ่มเติมเช่นการ์ดเวทมนต์ใน
ที่สองนะครับเกมแรกสำหรับ
ในการไล่เวทใส่ฝ่ายตรงข้ามเพื่อช่วยให้เรียกมอนตัวใหญ่ได้ หรือ
มา
ลด life point อีกฝ่าย
เองนะ
ประมาณนี้ครับเกมนี้
บอร์ดนะครับว่าจะแก้เกมได้หรือเปล่าที่เขา
แล้วเวลา คือเราจะหงายการ์ดเลยไหมคะหรือว่า
ก็
ปิดการ์ดไว้แล้วก็สุ่ม
จะสไตล์การเล่น
ขอขอวิธีการเล่นได้ไหมคะ
ก็มีโอกาสอยู่นะเพราะว่าวันนี้
วิธีการเล่นขั้นต้นนะครับ
ใช่ใช่ค่ะวิธีการเล่น
แต่ว่าที่เราจะแข่งขันกันมาเกมที่สอง
ลองแบบ
มีตัวเลือกหลากหลาย
ตรงข้ามก็ได้ค่ะเป็นฝ่ายศัตรู
การเล่น นะครับ
ต้องรอดูแหละว่า
การเล่นขั้นต้นของเกมยูกิโอเนี่ยครับ
มั่นใจนะอยากฮีโร่มั่นใจก็เอาชนะในเกมนี้หรือว่าจะตั้งใจในการจะ
ต่างฝ่ายต่างจะคว่ำการ์ด
เพื่อเอาชนะเกม
เอ้ยทาง deck ของอันเนี้ยตัวเนี้ยเขาจะเรียกว่า deck ของเรา
ต้องหาหลายครั้งด้วยตอนที่ค่อนข้างจะ
ต้นเกมมาเราจะจั่วการ์ดแบบคว่ำ ห้าใบ
ที่จะผ่าน
ก่อนทั้งสองฝ่าย และตัดสินกันว่าใครจะเล่นก่อนด้วยการขอยิงฉุบหรือ
รอดูเลยครับระหว่างด้านของเคจูเนียร์ครับสร้างมาได้หนึ่งตามต่อหนึ่งต่อศูนย์ครับกับสี่บอร์ดฝั่งขวาครับ
ขอยกเต่าสู้กัน ซึ่งผู้ที่จะได้เล่นก่อนในในรอบของตัวเองเนี่ยจะไม่สามารถ หยิบการ์ดเพิ่มจาก deck ได้ใน turn ตัวเอง
เกี่ยวกับการวางแผน ต่างๆนะครับเรามีการติดตาม
แล้ว
ฮีโร่มาแล้วเพื่อนก็ต้องเล่นนะเพราะว่า
เราก็เล่นตามการ์ดบนมือที่มี
เกมต่างๆว่า
ซึ่งเกมเนี่ยจะมีอยู่จะมี phase อยู่ก็คือ main phase
ต้องรอดูครับ
ก็ก็คือ phase ที่เราลงลงการ์ดหรือเล่นการ์ดของเรา
ทีมแบทเฟสครับ ไปทางด้านคิวจีจูเนียร์ครับแบนไปเป็นแล้วครับ
ถัดมาเป็น Battle Phase เป็น phase ต่อสู้ที่จะเอา monster ของเราโจมตี
ก่อน แบนรถนะครับเป็นด้านของอาญาเสีย
ซึ่ง อ่า turn แรกของเราเราถ้า turn แรกของเกมอ่ะ
แฟนอยู่นะก็ ไม่อยากปวดหัวมากเลยนะบอกตามตรง
จะไม่สามารถ เข้า Battle Phase นี้ได้
ตอนนี้มัน
จะไม่สามารถโจมตีได้
มันถ้าเกิดมันอยู่ในเด็กอยู่ในทีตรงข้ามเนี่ยมัน
แล้ว phase ต่อถัดมาเป็น main phase สอง
เขาเรียกว่าไปได้หลายไปได้หลายทางแต่อาญานี่ก็เล่นคู่กันได้หลายตัวนะ
main phase สองจะเกิด เราเอยเราจะเข้าได้ก็ต่อเมื่อเราเข้า Battle Phase ไปแล้ว
มีเทคนิคเซฟได้เปิดก็ได้
ถัดมาก็จะเป็น End Phase ก็คือจบ
ต้องแบบ
turn ของเราให้อีกฝ่ายเล่นต่อประมาณนี้ครับ
ครับ
ใช้เวลาเยอะมาก
แต่พรุ่งนี้มันเป็นการแข่งของอะไรของการ์ดอะไรนะคะเพราะว่าเหมือนเขาแบบ
พรุ่งนี้ ใช่ครับ พรุ่งนี้จะเป็นการแข่งของแวนการ์ดครับผม
ไป
รอบที่แล้วเล่นไปนะสำหรับเรื่องของจีสปอร์ตก็ไม่ประสบความสำเร็จแต่ก็ต้องรอดูเลยครับว่าด้านเกลจีเนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า
ที่มาดูนี่มาเชียร์เพื่อนเหรอคะหรือว่ามาดูสนามเฉย
มา มา มาดูสนามแล้วก็มาดูดูบรรยากาศที่ครับ
ๆอ๋อ
มาเตรียมตัวพรุ่งนี้ด้วย
น้องๆที่ยังอายุไม่น้อยอยู่เลยนะครับ
อ่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
เขาก็อีสปอร์ตเองเห็นมีแข่งแบบนี้ก็จะมีบางทีที่จะมีภาษาที่ด้วยก็เป็นที่แบบสามารถเก่งที่แล้วว่า
คือหลังจากจบงานนี่ก็คืออยากเล่นการ์ดเกมละ
ก็เลือกออกไปในการแข่งขันแบบ
ก็คือจะให้พี่ฟิวอะไปซื้อการ์ดเกมให้เลยนะจะมาฝึกเล่นจะมาแข่งเลยลงเลยพรุ่งเนี้ย
นี่ครับถือว่าเป็นเวทีเวทีหนึ่งนะที่สามารถสร้างโอกาสให้น้องๆเข้ามาแข่งขันได้
ลงเลยพรุ่งนี้การ์ดเกม
ในโอกาสหน้านี้ก็ติดตามเข้ามาดูนะครับก็ต้องไปแล้วก็นำทางให้น้องเข้าสู่สนามแต่แล้วก็เรื่องนี้ก็อ่าคุณแม่นะครับเป็นแข่งขันอเมเจอร์ก็ดูพัฒนาการไปในระดับ
เป็นการ์ด
ก็จะเป็นนักกีฬา
อะไรอะไร
ได้จากหลายคะแนนในระดับ
เล่นอ่ะ
ครับ จะเป็นแคสเตอร์
อันนี้เขา อันนี้ก็น่าจะเป็น
นะครับมีนักกีฬานั่งบนเวทีสนามที่แข่งอยู่ในตอนนี้ครับ
เขาเพิ่งมาเล่นเนาะ เขาก็เขาจัด
เป็นอินฟลูเอนเซอร์สตรีมเมอร์นะครับเพื่อสร้างความบันเทิงและเพลงให้กับคนดูก็ได้
เขาไปแข่งขันกับคู่ต่อสู้
ครับ
นะครับผมเป็นที่ทีมงานที่เราเห็นเดินวนกันอยู่รอบๆเลย
คือมันต้องมีความรู้ด้านหนึ่งเลยนะในการเล่นการ์ดเกมอ่ะ
ก็ในทีมก็ที่เราเห็นเรื่องหน้านักกีฬา
ครับ
มีโค้ชก็มีเงินเดือนผู้จัดการทีม
ครับ
นักวิเคราะห์ นักจิตวิทยาบำบัด
แต่เสียงอะอ่า
นะ วิทยาศาสตร์การกีฬา
ภาคของอาร์
โภชนาการ
โอ วี จะดังหน่อยนะคะมันอาจจะเสียงแทรกกับไมค์
มีหมดเลยว่าเกี่ยวข้องหมดเลยคือการทำอะไรปรับใช้อย่างไร
เพราะว่ายังมีแข่งของ
ไม่รู้มา นะ
อาร์ โอ วี อยู่
ไม่เก่งแต่ว่ามันนักต่างในตัวเก่งที่ เก่งรู้ที่ตรงข้ามไม่ว่าจะอะไรอะไรอยู่มารับวิเคราะห์ทีม
ไม่ได้นะครับเราจริงอยากระบาดเก่งมันภาพนี้
อะไร
เออแต่ไม่ใช่ตัวก็ไม่ไหว
ใช่ครับ
ได้ตกตัวเนาะห้าห้านาทีได้แบบว่าเกมแล้ว มาดูในเกมครับตรงนี้
และที่เรียบร้อยครับก็สายมือครับเกมจีจูเนียร์ครับก็ไปได้นะที่เซเนียระดับก่อนครับ ฝั่งขวามือซึ่งเป็นคาเฟนี่คือซี่
ตัวนะทางฝั่งทั้งสองฝั่งเลยอ่ะเขาเป็นตัวที่ เล่นได้ดีครับ ขวามือทางที่ก็จะดูดีแหละนะดูพวกมีเลนนะก็ยังเห็นว่าหลายเกมเกมแบบมันมีจังหวะได้มีซัพพอร์ตแล้วเราดูนะเกมนี้เนี่ยที่ของตัวสุดท้ายจะใช้ตำแหน่งเยอะที่ดีครับ
ขออนุญาตนะคะ
ทำไม่ได้
มันดังขึ้นมาเป็นต่อนะเพราะเวลาเราต้องใช้เวลาการจ่ายเนี่ยต้องจ่ายแต่ยังตั้งเร็วอยู่แต่ว่ามีเร็วเนี่ยครับเป็นไม่พอเราที่อาจจะได้ยืนตั้งป้อมยิงฟรีๆเลยครับ
แต่ว่านะพอในเกมระดับสูงแทบจะไม่ได้ผมเป็นอะไรเท่าไหร่มันจะเข้าไปก่อนหาจังหวะที่ว่าเข้าไปจบเลย
จบแล้วนะคะบรรยากาศภายในงาน ส่วนตรงนี้นะคะ เวลาผลการแข่งขันเกมเสร็จเราก็จะมา
แต่เขาก็จับไม่ยากนะครับถ้าเกิดไม่มีตัวที่
เราก็จะมาบอกกรรมการนะคะหรือก็ไอตรงด้านหน้าก็จะเป็นการลงทะเบียนการแข่งขันของการ์ดเกมนะคะ
มีซีซีแบบชัดเจนนะครับ จริงๆต้องเองเนี่ยต้องแบบวาง
แล้วก็การแจ้งผลการลงคะแนนนะว่าพรุ่งนี้ว่าใครผ่านเข้ารอบหรือว่าตกรอบนะคะ
แต่ต้องเดินไปครับที่เลรอสี่เดแล้วก็โอเลโต้แมนออฟเดสามซันเดอร์ตัว
ขอบคุณค่ะ
มาเลยเปิดโอ้โหเพลงมาแต่เขาเคยไปค่อนข้างเยอะครับ
เป็นที่ก่อนจะได้กินก่อนนะในเกมที่สองนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะครับปีนี้สุดท้าย การตัวเวิร์กเกตแน่นอน
ใช่ครับ แต่ด้านที่ของคุณได้เนี่ยสังเกตเห็นได้ว่าชัดเจนนะครับเกมที่ครับตัวนี้ที่น่าจะเป็นปัญหาในการตรงนี้นะครับเป็นที่มาช่วยในการทำเลยแต่ว่า ถ้าจัดการได้ก็จะดีกว่า
แต่เกมนี้เหมือนว่าจะว่าเราจะบ้านในส่วนของเนี่ยเกี่ยวกับเลยนะคอสมีหน้าดูต่างๆแล้วมีเลยที่มันจะปอด เออ
ขอจบ ไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ
ได้
แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ
ขวามีเป็นที่ท้ายแน่นอนว่าเป็นกองหน้าเป็นของเองแล้วนะครับ
แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายแล้ว
เขาเป็นกัน